อีกรุ่นฮิตที่คุ้มค่า
จะขับคนเดียว
ขนของ
หรือพาครอบครัวไปเที่ยว
มีลูก
ซื้อรุ่นนี้รอบเดียวจบ
ซื้อรุ่นนี้รอบเดียวจบ Mercedes-Benz GLC 250D AMG Dynamic คันนี้มาพร้อมราคา 1,790,000 บาท และคันนี้นะคะ Benz GLC 220D 4MATIC Coupe AMG นะคะ มาพร้อมราคา 2,490,000 บาท
และคันนี้ Benz GLC 250D AMG Dynamic ราคาเพียง 1,399,000 บาทครับ และคันต่อมา Benz GLC 220D 4MATIC Off-Road ราคาเพียง 1,890,000 บาทครับ
และคันนี้นะคะ Mercedes-Benz GLC 250D AMG Dynamic มาพร้อมราคา 1,490,000 บาท
และคันนี้ Benz GLC 250D 4MATIC Off-Road ราคาเพียง 1,150,000 บาท ถูกใจคันไหนทักหาแอดมินได้เลย